ตาลองจังหวะเลย
จังหวะลูก
ดี
ดี
พี่กระตาโซ่โซ่
ดี
ไป
ดึงเลยดึงดึง
ดึง
กระชากลูก
ไปไปเอาไปดีดี
ดี
ดึงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยค่อย
ไม่เป็นไรกันตากันตาค่อยค่อย
ค่อยค่อยไป
ดี
ดีดี
ไปไหนเล่นบ้างนะ ได้นะ
ดี
อะไร
ดึง
ดึงดิ ดึงเลย
ดึง กระชาก
ดีดี
จังหวะ
พ่อผมใส่มา
ดึง
ได้นะ
เอาไว้กดกด
กดไว้ก่อน
อย่ากวนป้า
ระวังระวัง
นะ
ดี
ขึ้นเมาเลย
เอาไว้กดไว้ก่อน
อัน
กดไว้ก่อน
เลย
ตายหา
เออ
ดูจังหวะแล้วออกว่าจังหวะจังหวะแล้วออก
อันนี้113อยู่113
อันนี้คู่กันเป็นร้อยเลยอ่ะ อันนี้เขาคู่กันเป็นร้อยเลย พี่กระตาโซ่โซ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็นๆนะใจเย็น
ได้
กดไว้กดไปก่อนกดไปก่อนกดไว้แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
ๆหนึ่งวิ หมดเวลา
เจ็บเจ็บเจ็บ เหรียญทองเหรียญทอง
โอ้สุดยอด
เหรียญทองใช่ไหมอ่ะ
โอเค
เก่ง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 
คะแนน50